วันนี้มาทำบุญที่วัดช่องลมทำบุญร้อยวัน แล้วก็ลอยอังคารเจ๊ตุแล้วก็เจ๊แอดพร้อมกันเลย กับข้าวนี่ แม่ครัวให้แม่ครัวทางวัดจัดการให้จ้ะนากี้ มีอะไรมั่งมี ต้มมะระ ข้าวน้ำพริกกะปิ ปลาทูชะอมทอด แม่ครัวช่วยจัดจาน อันนี้ก็จะเป็น ถั่วงอก
เขาเขามีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ปลากับผักนี่ใช้จานนี้หรือว่าอันนี้ได้ไหม
ไหนคะ
ปลากับผักนี่
อ๋อนี่ใช้จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แม่ครัวจัดก็ได้ ขออนุญาตเอาลง YouTube ได้ไหมเนี่ย เอาลง YouTube ได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้จะได้ไม่ลงไง วันนี้มาทำบุญร้อยวันให้พี่สาวที่วัดช่องลม กับข้าวนี่ทางเราให้แม่ครัว จ้างเขาทำให้ น่ากินมาก ทุกอย่างเลย กี่อย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา สั พุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
หาอะไรกัน หาอะไรกัน เขาหา เขาหาอะไรกันอ่ะ
จะดูว่าหลวงพี่ฉันอะไรนะ
อู้อันนี้ขายดีมากเลย
เย็นตาโฟ
โอ้ อันนี้ผัดเต้าหู้ผัดเต้าหู้ถั่วงอก อืม
เกาเหลา
นั่นก๋วยเตี๋ยวลองกินดูอร่อย อืม ท่านท่านเรียงตามลำดับไหลลงเนาะ ไปกินข้าวกินข้าว กินข้าวไหมใครกินข้าวเดี๋ยว เนี่ยมีกะทินะน้อง หมดเลยเยอะเลย
อร่อยไหมอร่อย
อร่อย อือหือ
น้ำเย็นตาโฟมาเหรอ
ไหน
เนี่ย
อืมมันมีอยู่ในหม้อ
เอาเหรอ
เอาหมดแล้ว
น้ำนี่ก็ตักใส่ถุงให้เราเลยเหรอ ตักใส่ถุงแล้วก็ เอาไปก็หยิบมาเลย
อืม โอ้ยห่อกันใหญ่เลย อย่าลืมตักเอาไปกินที่บ้านกันนะ มันเยอะจริงๆนะเนี่ยเนาะ ไม่หรอกเราก็ไปแจกแบบคนที่เขาไม่มีด้วยก็ได้เนาะเห็นไหมบางทีที่คนที่เขาไปเก็บขวดเก็บอะไรขายนะน่าสงสารเนาะ เราเดินไปแล้วไปแจกเขาก็ได้ได้บุญเหมือนกันนะ อืมส้มตำอร่อยมากส้มตำส้มตำหอย อร่อยมาก น้องกินอะไรน่ะ
ต้มตำเลย
อืม
มีหอยแครงด้วย
จานหาย